ยามเช้ากัน เที่ยงโมง ของยามเช้า เกิ้ง เกิ้งเกิ้ง โอ้กากา กาเบาร้อง ทายามเช้า พระรามสี่ยามเช้า เมื่อมองฟ้ามนคิดถึงสกล บ้านแฟน เพิ่มเมตตาสันลัน บ่เห็นหน้าแฟนมาแล้วตั้งโดน คิดฮอดทุนหัวแม่พุ่มดอกบัวเมืองอุบล แห่เทียนพรรษา นัดเจอหน้ามน แต่สาวอุบลก็เงียบหาย ห่างไกลควันอ่อนบ่าวยโสธร โศกสัน โอ้ดอกไม้สวยๆพี่น้อง ดอกไม้สีม่วง สัญลักษณ์ความช้ำ ครับทักทายยามเช้าทุกคนครับ เป็นภาพบรรยากาศยามเช้ายามเช้า ถนนพระรามสี่ยามเช้าวันอาทิตย์นะครับวันนี้วันหยุดพักผ่อน ของหลายๆคนหลายๆท่าน แต่บางคนบางท่านก็ ยังทำหน้าที่ ทำงานต่อไปครับ ชีวิตต้องสู้เนาะพี่น้องเนาะขอบคุณครับ